สดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณนิก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงเ,เพงเลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษนะก็ลองดูบรรทัดแรกเลยนะคะ november full moon shines ลอยกระทงลอยกระทงออกเสียงตามนะคะ november full moon shines ลอยกระทงลอยกระทงท่อนต่อไปนะคะ And the waters high in the Rokh River and the Krong. And the water the High in the Rokhore River and the Crong And the water the High In the Rokhore River and the Crong Loy Roy Graton Loy Loy Graton like a is here, and everybody full of cheer. Again, like a is here, and everybody full of cheer. We are together at the crown. We are together at the crown. Each one with his gatong. Each one with his กระทง and we push up where we play we can see a better day ได้ไหมคะยกรระทง My, my gratum, my Kratom is here, and everybody's full of cheer, we are together at the cross, this one is Kratom, and we push away, we pay. we can see a better day, one can in the year 12. คุณน,น้กลองแบบเล่นแต่ดนตรีให้แล้วนักเรียนลองไปฝึกร้องเองดีนะ Nove ว่าคุณครูนิกจะได้เห็นคลิปนักเรียนร้องเพลงภาษาอังกฤษแบบอย่างมั่นใจเลยนะคะแล้วก็สําหรับนักเรียนที่ส่งมาแล้วอยากส่งอีกไม่เป็นไรส่งมาได้เลยค่ะคุณครูพร้อมตรวจให้ทุกคนเสมอนะคะถือว่าวิชาดนตรีเป็นวิชาที่รีแลกซ์แล้วกันอย่าไปเครียดกับมันนะคะขอให้นักเรียนฝึกฝนปฏิบัติตามที่คุณครูบอกดูคลิปคุณครูเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็จะค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณนิขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย